สวัสดีค่ะ ต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการเกษตรกรออนไลน์กับดิฉันช่อเอื้องดลชนกจันทรงค่ะ ทำหน้าที่ดำเนินรายการ พบกันในทุกๆวันนะคะ ในเวลาเช้าๆแบบนี้นะคะช่อเอื้องมาทำหน้าที่และนำเรื่องราวทางด้านการเกษตรนำมาฝากคุณผู้ชมอีกแล้ว ขอบคุณข้อมูลดีๆเช่นนี้จากทางด้านกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ค่ะ เช่นเคยนะคะ ช่วงแรกเรานำข่าวสารมาอัปเดตให้คุณผู้ชมได้รับทราบกัน เดินทางไปที่ข่าวแรกของเช้าวันนี้กันเลยดีกว่าค่ะ เป็นเรื่องราวนะคะของทางด้านกรมพัฒนาที่ดินค่ะ ได้มีการจัดระบบอนุรักษ์ดินและน้ำเพื่อรักษาความอุดมสมบูรณ์ของทรัพยากรดิน น่าสนใจแค่ไหนนั้นติดตามได้ในข่าวแรกของวันนี้ค่ะ นายอภิชาติจงสกุลอธิบดีกรมพัฒนาที่ดินเปิดเผยว่า การจัดทำระบบอนุรักษ์น้ำและดิน เพื่อป้องกันการชะล้างทลายของดิน ที่จะส่งผลกระทบต่อการผลิตทางการเกษตรกรรมและสิ่งแวดล้อม จะพิจารณาถึงความเหมาะสมของสภาพภูมิประเทศ และการใช้ประโยชน์จากที่ดินโดยใช้วิธีกลที่เน้นการสร้างสิ่งกีดขวาง ความลาดชันของพื้นที่ ไม่ให้เกิดการช้าล้างพังทลายของดินลงสู่ที่ต่ำ สร้างคันกั้นดินกั้นน้ำ และล่องน้ำขวาง ความลาดชัน โดยแบ่งออกเป็น 6 ชนิด ได้แก่ ชนิดคันดินแบบขั้นบันได คันดินกั้นน้ำ คันดินเบนน้ำ ทางระบายน้ำ บ่อน้ำในไร่นา และคูรับน้ำรอบเขา สำหรับวิธีพืชเป็นการใช้ประโยชน์จากระบบการปลูกพืช ซึ่งพืชที่นิยมปลูกก็คือ พืชตระกูลถั่ว รวมถึงมอบหมายให้เจ้าหน้าที่แนะนำวิธีการอนุรักษ์ให้กับเกษตรกรด้วยค่ะ ในเรื่องราวของการจัดระบบอนุรักษ์ดินนะคะ ทางด้านกรมพัฒนาที่ดินก็จะส่งเจ้าหน้าที่นะคะ ลงพื้นที่ไปให้คำแนะนำเพิ่มเติมกับทางด้านเกษตรกร ถ้ายังไงแล้วพี่น้องเกษตรกรท่านไหนนะคะ เจอทางเจ้าหน้าที่ก็ให้คำแนะนำเพิ่มเติมรวมไปถึงการแชร์ข้อมูลกันด้วยละกันนะคะ เดินทางไปที่ข่าวที่ 2 ของเช้าวันนี้กันบ้างค่ะ เป็นเรื่องราวของยางพาราค่ะ ความคืบหน้าของข่าวนี้จะเป็นยังไงบ้าง ติดตามได้ในข่าวที่ 2 ของเช้าวันนี้ค่ะ นายยุคลลิ้มแหลมทองรัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์เปิดเผยว่าได้มอบหมายให้สสก.และอสย.รวบรวมความต้องการใช้ยางพาราในโครงการของแต่ละกระทรวงที่ประสงค์จะใช้ยางพาราเป็นวัตถุดิบตามนโยบายของนายกรัฐมนตรีที่ต้องการน้ำยางพาราในสต็อกของโครงการพัฒนาศักยภาพสถาบันเกษตรเพื่อรักษาเสถียรภาพราคายางพารามาใช้เพื่อลดปริมาณผลผลิตในตลาดโลกโดยมีบางหน่วยงานได้แจ้งความต้องการนำยางไปทาถนนและพื้นสนามกีฬาทางด้านนายชัยชนะเป็นสิริวัฒน์ผู้อำนวยการอสย.กล่าวว่าได้ทำระเบียบการบริหารสต็อกการซื้อขายยางการบริจาคเสนอต่อคณะกรรมการบริหารโครงการรักษาเสถียรภาพราคายางซึ่งขณะนี้อยู่ระหว่างรอให้แต่ละกระทรวงส่งรายละเอียดเข้ามาค่ะ สำหรับเรื่องราวดังกล่าวนะคะก็ต้องรอค่ะเสนอกับทางคณะกรรมการบริหารโครงการรักษาเสถียรภาพราคายางต่อไปและทางรายการนะคะก็จะติดตามความคืบหน้านี้นะคะนำมาฝากคุณผู้ชมในช่วงต่อไปค่ะเดินทางไปที่ข่าวสุดท้ายของวันนี้กันบ้างค่ะเป็นเรื่องราวของทางด้านกรมส่งเสริมสหกรณ์ค่ะได้ชูนโยบายสร้างความเข้มแข็งของระบบสหกรณ์ข่าวนี้น่าสนใจแค่ไหนนั้นติดตามได้ในข่าวที่3ของเช้าวันนี้ค่ะ กรมส่งเสริมสหกรณ์ชูนโยบายสร้างความเข้มแข็งระบบสหกรณ์นายสมชายชาญณรงค์กุลอธิบดีกรมส่งเสริมสหกรณ์เปิดเผยว่านโยบายการขับเคลื่อนระบบสหกรณ์ไทยปี 2557 ในโอกาสครบรอบ 41 ปีและก้าวสู่ปีที่ 42 ของกรมส่งเสริมสหกรณ์คือการพัฒนาและสร้างความเข้มแข็งให้กับสหกรณ์ทั้งระบบประกอบไปด้วย 2 ประเด็นหลักสำคัญคือการเดินหน้าในวาระแห่งชาติด้านการสหกรณ์และการพัฒนาเครือข่ายตลอดห่วงโซ่มูลค่าตั้งแต่ต้นน้ำไปจนถึงปลายน้ำซึ่งเป็นนโยบายที่มีการสานต่อมาจากปี 2554 เป็นต้นมานอกจากนี้ยังจัดทำโครงการขบวนการสหกรณ์ไทยเฉลิมพระเกียรติสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีเนื่องในโอกาสมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษา 60 พรรษา 2 เมษายน 2558 เพื่อพัฒนาการเรียนการสอนวิชาสหกรณ์ในห้องเรียนให้กับน้องๆค่ะ นอกจากนโยบายขับเคลื่อนโครงงานสหกรณ์ดังกล่าวแล้วนะคะทางด้านสหกรณ์ค่ะยังมีโครงการดีๆนะคะนำมาฝากกันอีกด้วยกับโครงการขบวนการสหกรณ์ไทยเฉลิมพระเกียรติสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีเนื่องในโอกาสมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษา 60 พรรษาวันที่ 2 เมษายนนี้นะคะโครงการนี้ค่ะจัดขึ้นเพื่อพัฒนาการเรียนการสอนวิชาสหกรณ์ในโรงเรียนให้กับน้องๆทุกคนอีกด้วยน่าสนใจขนาดนี้นะคะเอาเป็นว่าความคืบหน้าเป็นยังไงเดี๋ยวเราจะนำข่าวมาฝากกันในช่วงต่อไปค่ะขอบคุณ3ข่าวดีๆอย่างนี้นะคะจากทางด้านกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ที่ให้นำมาฝากคุณผู้ชมในทุกๆเช้าเช่นนี้ค่ะช่วงนี้ขอพักเบรกกันสักครู่และเดี๋ยวช่วงหน้ากลับมาพูดคุยกันต่อค่ะ ต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่เบรกที่ 2 กับรายการเกษตรกรออนไลน์ค่ะอยู่กับช่อเอื้องทำหน้าที่กันต่อนะคะเช่นเคยช่วงนี้มีนวัตกรรมทางด้านการเกษตรนำมาฝากคุณผู้ชมอีกแล้วโดยเฉพาะอย่างยิ่งนะคะเกษตรกรท่านใดนะคะที่กำลังมีปัญหาเกี่ยวกับเรื่องของการล้างเมล็ดค่ะเอาเป็นว่าตอนนี้นะคะเรามาพูดคุยกับผู้รู้ดีกว่าจะได้ทราบข้อมูลกันเพิ่มเติมมากยิ่งขึ้นค่ะต้อนรับนะคะทางด้านอาจารย์สมศักดิ์ค่ะอาจารย์สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
ค่ะ อาจารย์คะช่วยแนะนำตัวกับคุณผู้ชมนิดนึงค่ะ
ครับผมสมศักดิ์แข็งแรงครับ
ค่ะ
ครูแผนกช่างยนต์วิทยาลัยเทคนิคลำปางครับ
อยู่ที่จังหวัดลำปางตอนนี้อากาศเป็นยังไงบ้างคะอาจารย์คะ
ก็อากาศก็หนาวๆก็จะรู้สึกกลางวันเมื่อกี้มีฝนนิดหน่อยครับ
ค่ะ
มีฝนตกนิดหน่อยครับ
อ๋อแต่ว่าโดยรวมอากาศโอเคใช่ไหมคะ
โอเค
ค่ะ
อากาศดีครับตรงนี้ครับ
ค่ะทีนี้วันนี้น้องเอื้องรบกวนอาจารย์นิดนึงค่ะขออนุญาตพูดคุยในเรื่องของเครื่องล้างเมล็ด
อืมครับผม
ค่ะมันมีชื่อเต็มว่าอะไรอะคะอาจารย์ขา
ที่จริงผมตั้งชื่อไว้ว่าเครื่องขัดล้าง เครื่องล้างเมล็ดในการผลิตเมล็ดพันธุ์เป็นการค้าครับ
ค่ะ
เครื่องล้างเมล็ดนี้ก็คือใช้ขับและล้างเมล็ดพันธุ์ที่เอาเมล็ดไปขาย
ค่ะ ค่ะ
เช่นฟักทองเช่นแตงกวาอะไรเงี้ยครับ
ค่ะ
ก็ส่วนใหญ่ชาวบ้านเขาจะเพาะเขาเรียกว่าอะไรปลูก พืชผักเพื่อขายเมล็ดให้กับบริษัท
ค่ะ
ที่ขายเมล็ดครับก็เห็นว่าเครื่องนี้น่าจะช่วยได้ก็เลยลองออกแบบแล้วก็สร้างออกมาครับเครื่องต้นแบบครับ
ค่ะโดยเริ่มแรกแล้วเนี่ยเขามีที่มาที่ไปยังไงคะอาจารย์ทำไมถึงมาเป็นเครื่องนี้ได้ค่ะ
ผมพอดี เรียนผมสอนในวิชาโครงการนะก็ ให้เด็กได้เรียนรู้ในวิชาโครงการโดยใช้หลักการทางช่างนะครับมาประดิษฐ์เครื่องจักรกลเครื่อง
ค่ะ
สิ่งประดิษฐ์เพื่อช่วยเกษตรกร ก็มีเด็ก คนหนึ่งก็ไป ลงไปพื้นที่ที่บ้านก็ไปเห็นว่ามีชาวบ้าน เขาผลิตเมล็ดพันธุ์ขายแต่ว่าใช้แรงงานคน
ค่ะ
มีการทำ คล้ายๆว่าก็คือมีการลงแขกกันอะไรเงี้ยครับบางทีเห็นว่าถ้ามีเครื่องนี้จะช่วยแบ่งเบาภาระแล้วก็ลดระยะเวลาในการผลิตโดยเฉพาะขั้นตอนการขัดล้างเมล็ดได้ระดับหนึ่งก็เลยเด็กก็เลยคิดแล้วก็เลยให้ไปหาครูที่ปรึกษาแล้วก็แนะนำว่าเราจะออกแบบกันอย่างไรแล้วก็เพื่อให้ช่วย
ค่ะ
เกษตรกรโดยที่มีเป้าหมายในการลดระยะเวลาในการขับล้างเมล็ด
ค่ะ
ครับ
เมล็ดพันธุ์ที่อาจารย์พูดถึงตอนนี้คือเมล็ดพันธุ์ประเภทไหนคะอาจารย์
เมล็ดพันธุ์ก็คือ ที่เราศึกษาก็คือมีฟักทองฮะแล้วก็แตงกวาแต่ฟักทองเป็นประเด็นหลัก
ค่ะ ค่ะ
เมล็ดฟักทองประเด็นหลักครับ
อืมก็คือส่วนใหญ่เวลาที่เกษตรกรนำฟักทองมาด้านในเขาก็จะมีเมล็ดที่มีคราบๆสีเหลืองๆอยู่ใช่ไหมคะ
อ่าใช่ อ่าใช่ถูกต้อง
ค่ะ แล้วขั้นตอนของเขาเป็นยังไงคะอาจารย์ตรงนี้
ครับ ขั้นตอนก็คือพอเขาเก็บเกี่ยวมันผลผลิตเรื่องของ เป็นลูกฟักทองนะเอาเป็นลูกก่อนเนาะลูกฟักทอง
ค่ะ
เสร็จปุ๊บเขา พอเขาจะ เอาเมล็ดออกก็ต้องทำการผ่า
ค่ะ
ฟักทองเกษตรกรหนึ่งรายนี่ก็เกือบพันกว่าลูกครับต่อเกษตรกรหนึ่งราย
ค่ะ
ทำกันนะ ก็ ฟักทองนี่จะทยอย ผ่าเขาเรียกว่าทยอยผ่าเพราะถ้าทำทีเดียวก็จะเยอะใช่ไหมฮะก็วันหนึ่งก็จะ
ค่ะ
ประมาณสัก40-50 ลูก
ค่ะ
ต่อหนึ่งวันในการผ่ามันผ่าลูกฟักทองนะฮะก็หลังจากนั้นเขาก็เมื่อผ่าเสร็จเขาก็จะ
ค่ะ
ใช้มือนะฮะในการ เขี่ยเมล็ดที่
ค่ะ
ออกก็จะมีเมือกมาแล้วก็มีใยเขาเรียกว่ากากใย ติดมา
ค่ะอาจารย์
เนื้อก็ทิ้งไปก็เก็บเพาะเมล็ดแล้วก็ ใส่ ในภาชนะเช่นถังน้ำอะไรเงี้ยก็ผ่าแล้วก็เก็บ ก็เขี่ยครับผม
ค่ะ
อันนี้คือขั้นตอนที่หนึ่งก็คือการเก็บผักหลังจากนั้นก็ เอาวิธีเดิมหมดนะฮะเขาก็เอาเมล็ดฟักทองเนี่ยไปขัด
ค่ะ
เมื่อก่อนเขาใช้ถุงตะข่ายหรือสวิงฮะ
ค่ะ ค่ะ
ทางชนบทก็ใช้สวิง
ค่ะ
ถูขัดกับพื้นถูขัดไปขัดมา
อ๋อค่ะ
เสร็จปุ๊บก็เมื่อขัดเรียบร้อยก็ใช้เท้าบ้างใช้มือบ้าง
อ๋อค่ะ
ก็หลังจากนั้นก็เอาไปใส่ในกะละมังเพื่อล้างใส่กะละมังครั้งที่หนึ่งน้ำเต็มกะละมังเสร็จปุ๊บก็ตักใช้ตะกร้าเป็นละเอียดเป็นตะข่ายเหมือนกันละเอียดตักเมล็ดออกมา
ค่ะ ค่ะ
แล้วก็เทน้ำทิ้ง เปิดน้ำใส่ใหม่ใส่กะละมังใหม่
ค่ะ
ก็แล้วก็เทน้ำทิ้งอีกล้างจนประมาณ 2-3 เที่ยวจนมันสะอาด
อืม
เราค่อยเอาไปตากอันนี้คือขั้นตอนเดิมนะฮะ
ค่ะ
ครับ
ทีนี้ก็คือวิธีการที่อาจารย์นำมาทำเป็นเจ้าเครื่องล้างเมล็ดเนี่ยก็คือทำเอามาจากเปลี่ยนจากขั้นตอนที่ชาวบ้านใช้วิธีการทำมือเปลี่ยนมาเป็นเครื่องตัวนี้
ใช่ ใช่
ถูกต้องไหมคะ
ก็
ค่ะ
ต้องครับถูกต้องก็
แล้วเครื่องตัวนี้เขามีขั้นตอนการทำงานยังไงบ้างคะอาจารย์
เครื่องนี้แบ่งออกเป็นสองกระบวนการก็คือ
ค่ะ
กระบวนการที่หนึ่งคือการขัด
ค่ะ
และก็การล้างนะครับการขัดนี่ใช้
ค่ะอาจารย์
มีกระบอกขัดเราดีไซน์เรื่องของกระบอกขัดแล้วก็มีแผงขัดอยู่ด้านใน จะ
ค่ะ
ทำงานโดยใช้มอเตอร์ไฟฟ้านะครับต่อเพลาออกมาแล้วก็ปลายกระบอกก็จะมาลงที่อ่างล้าง
ค่ะ ค่ะ
พออ่างล้างก็ใช้หลักการของน้ำไหลวนและมีการกรองนะน้ำปั๊มน้ำไหลวนก็มีการกรอง
อืม
โดยน้ำที่ใช้ก็ เราก็ใช้ก็คือประมาณนะฮะผมประมาณไว้ประมาณ ไม่เยอะนะครับประมาณสัก 30 ลิตรประมาณนี้นะครับประมาณ30 ลิตรใช้น้ำครั้งเดียว
ค่ะ
ขั้นตอนก็คือเกษตรกรก็นำเมล็ดฟักทองที่ใส่
ค่ะ
ภาชนะเรียบร้อยที่ แยกออกเรียบร้อยนะครับก็ก่อนที่จะเข้า ล้างก็อาจจะต้องผสมน้ำนิดนึง
ค่ะ
ครับผสมน้ำนิดนึงแล้วก็เท เราก็เปิด มอเตอร์ให้กระบอกขับทำงานแล้วก็ในข้างบนก็มี hopper อยู่ก็ตักเมล็ดฟักทองผสมน้ำอยู่นะเทลงไปในกระ
ค่ะ
ครับผมกระบอกก็จะขัด
อืม
ผลของการขัดก็ ตรงปลายกระบอกก็จะตกลงไปในตะกร้า ในอ่างน้ำซึ่งมีตะกร้ารองอยู่ครับ
ค่ะ
จะขัด จนหมดตามเป้าที่เราต้องการไว้ผมตั้งไว้ครั้งหนึ่งผม ประมาณสัก1 กิโล2 กิโลต่อครั้งนะครับ
ค่ะ
เมื่อขัดเรียบร้อยก็ เมล็ดฟักทองก็จะตกลงในตะกร้าอ่าง ตะกร้าอ่างน้ำก็จะมีหน้าที่ให้น้ำไหลวนพา เศษกากใยเศษอะไรเศษเปื้อนอะไรที่ขัดเรียบร้อยแล้วก็จะ ผ่านสู่ตะแกรงทีนี้ก็จะลอดลง สู่ตะกร้าก็ลอด ก็นะก็พาเศษนั้นไปเมล็ดก็จะตกลงที่ตะกร้าเราก็อาจจะใช้มือคนนิดหน่อย พวกเศษต่างๆก็จะไหลไปตามน้ำนะครับ
ค่ะ อืม
พอไหลตามน้ำพอคิดว่าเสร็จแล้วเราก็ยกตะกร้าขึ้นมา ยกตะกร้าขึ้นมาเมล็ดก็จะ
ค่ะ
หนึ่งได้รับการขับเรียบร้อยสอง ใยต่างๆก็จะไหลไปตามน้ำก็จะเมล็ดที่สะอาดก็จะในตะกร้าแล้วก็ ยกขึ้นมาแล้วก็สลัดหนึ่งแล้วก็เทลงในกระมังที่พร้อมที่จะตากได้เลยครับผม
ค่ะอาจารย์คะเมื่อกี้อาจารย์บอกว่าอาจารย์ได้ตั้งค่าตัวเครื่องไว้ในหนึ่งครั้งนี่ได้ปริมาณเท่าไหร่นะคะอาจารย์
หนึ่งครั้งนี่ก็ผมคือถ้าคืออย่างเงี้ยคือจริงอ่ะหนึ่งครั้งต่อการขับเนี่ยผมตั้งไว้ที่หนึ่งประมาณ1 ถึง 2 กิโลประมาณนะครับ
1-2 กิโลกรัมของเมล็ดใช่ไหมคะ
อ่าก็คือขัดปุ๊บ1 ถึง 2 กิโลเสร็จปุ๊บก็ปิดพักเครื่อง
ค่ะ
ปิดก็คือปิดมอเตอร์ไม่ให้ทำงานนะฮะเสร็จปุ๊บเราก็ล้าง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 เสร็จปุ๊บ
ค่ะ
ก็เท ใส่กระมังเสร็จไป
อืม
หลังจากนั้นถ้าเราจะขัดอีกแล้วก็ขัด ก็เปิด run เครื่องใหม่
อ๋ออาจารย์คะแล้วก็ในหนึ่งครั้งเนี่ยตัวเครื่องเนี่ยค่ะ
ก็เป็นช่วง
ต่อเลยค่ะอาจารย์
ครับผม ก็คือที่เราเซฟไว้ประมาณนี้ก็คือว่า เราเกรงว่ามอเตอร์เวลาเราทำงานต่อเนื่องนานๆมันอาจจะ
ค่ะ ค่ะ
ก็เกรงว่าจะอาจจะมีผลกระทบเราก็เลยเซฟไว้เท่านี้ก่อนแต่ว่า เมื่อหมดครั้งที่หนึ่งก็สามารถทำต่อได้อีกโดยที่ก็ ให้เครื่องมอเตอร์ run ทำงานได้ตามปกติ
ค่ะ
ทำเป็นช่วงเป็นช่วงไปครับผม
อืมก็เลยทำให้ในแต่ละครั้งเนี่ยการทำงานเนี่ยอาจจะไม่ต่อเนื่องแต่ว่าเรามีการพักของตัวเครื่องด้วยถูกต้องไหมคะ
ถูกต้องถูกต้องครับถูกต้อง
ค่ะ เพื่อว่าป้องกันจะ
ก็ save ตัวมอเตอร์ไว้ครับ
ค่ะ ค่ะจะเครื่องจะได้ทำงานในระยะเวลาที่อายุการทำงานจะได้ใช้งานได้นานมากยิ่งขึ้นถูกต้องไหมคะ
ถูกต้องถูกต้องครับ
อืมอย่างนี้นี่เองอาจารย์คะเดี๋ยวช่วงนี้น้องเอื้องขออนุญาตพักเบรกสักครู่นะคะแล้วเดี๋ยวช่วงหน้าเรามาพูดคุยกันต่ออาจารย์ถือสายรอน้องเอื้องสักครู่นะคะ
ครับยินดีครับ
ค่ะ กลับเข้าสู่อีกหนึ่งช่วงนะคะกับรายการเกษตรกรออนไลน์ค่ะพูดคุยกันต่อนะคะนุ้ยอยู่กับอาจารย์สมศักดิ์ค่ะพูดคุยกันในเรื่องราวของเครื่องล้างเมล็ดหลังจากที่รู้กันแล้วนะคะว่าเครื่องนี้เขามีที่มาที่ไปยังไงหลักการทำงานของเขาเป็นยังไงรวมไปถึงอีกหนึ่งคำถามค่ะเกษตรกรหลายคนจะต้องถามแน่เลยว่าข้อดีของเครื่องนี้แตกต่างจากการใช้มือของมนุษย์เนี่ยแตกต่างกันยังไงนะคะเดี๋ยวเราไปพูดคุยกับอาจารย์กันดีกว่าอาจารย์คะคำถามคือเครื่องนี้ถ้าเกิดว่าเปรียบเทียบกับการใช้แรงงานของมนุษย์ข้อนี้แตกต่างกันมากไหมคะ
แตกต่างประเด็นที่หนึ่งก็คือว่าถ้าใช้แรงงานคนประเด็นที่หนึ่งก็ คือวิธีการขัดด้วย
ค่ะ
สองล้างด้วยกระบวนการล้าง อาจจะใช้เวลาในการล้างนานแล้วก็การขัดก็อาจจะมีผลกระทบต่อร่างกายอะไรเงี้ยครับอาจจะเมื่อยล้าอะไรเงี้ยครับ
ค่ะ อ๋อค่ะอาจารย์ ค่ะ
ครับซึ่งเรา ก็อยู่ในเครื่องเดียว ใช้กระบวนการอยู่สองการขัดก็ล้างเมล็ด
อืม ค่ะ
ครับแล้วก็ประหยัดเรื่องของน้ำแล้วก็ ของระยะเวลาในการทำงานครับ
ค่ะ ซึ่งโดยปกติแล้วเนี่ยตัวเครื่องเนี่ยอาจารย์บอกว่าอาจารย์มีทั้งตัวเครื่องแล้วก็มีอีกหนึ่งสิ่งที่เมื่อกี้แอบพูดคุยกันนะคุณผู้ชมอาจารย์บอกว่าอาจารย์มีอีกหนึ่งก็คือตะกร้าด้วยใช่ไหมคะอาจารย์
ครับผมครับตะกร้า
ตะกร้านี่แตกต่างกับเครื่องนี้ยังไงบ้างคะอาจารย์
ตะกร้านี้ช่วยเขาเรียกว่าตะกร้าล้างเนี่ยช่วยในการคัดล้างและก็คัดแยก
ค่ะ
เมล็ด ปกติตะกร้าคือใช้ล้างทั่วไปใช่ไหมครับ
ค่ะอาจารย์
แต่ตะกร้าตัวนี้พอดีเราทำอยู่เราไปเจอมันสามารถคัด เม็ดลีบได้ด้วย
ค่ะอาจารย์
โดยหลักการง่ายๆครับ เมล็ดเนี่ย เมล็ดต่างๆถ้ามันลีบมันจะ น้ำหนักมันจะเบามันจะลอยอยู่ผิวน้ำ
ค่ะ
เมล็ดมีความสมบูรณ์แต่น้ำหนักมัน จะดีนะครับอาจจะอยู่กลางน้ำหรืออยู่ ก้นๆของแม่น้ำเพราะนั้น ถ้าตะกร้าตัวนี้เราสามารถกดลงไปในสภาวะที่น้ำเกิดการไหล
ค่ะ
น้ำจะเป็นตัวพาเมล็ดที่ให้ลอยลงไปให้ลอยออกไปเพราะฉะนั้นพอเรายกตะกร้า
ค่ะ
ขึ้นมามันก็จะติดกับเม็ดลีบเพราะฉะนั้น การคัด เมล็ดลีบก็สามารถที่จะ ใช้วิธีนี้ได้เลยนั้นผมว่าถ้าไปกับ เมล็ดตัวอื่นก็น่าจะดีเพราะตัวนี้ผมมัน สิ่งที่เราทำแล้วเราเจอแล้วคิดว่ามันก็ถึง ต่อการทำครั้งนี้มันเป็นผลพลอยได้ที่เราศึกษาได้ ค่าน้ำหนักมีผลกับแยกเมล็ดครับ
ค่ะอย่างนี้ก็แสดงว่าถ้าเกิดว่าเป็นคนที่ใช้ตัวเครื่องเนี่ยก็คือวิธีการทุกอย่างจะอยู่กับคนที่ไม่ต้องใกล้แหล่งน้ำก็ได้ถูกต้องไหมคะ
ใช่ถูกต้องครับถูกต้องครับไม่ต้องใช้แรงงานครับ
ค่ะ แต่ว่าถ้าเกิดว่าใช้ตะกร้าเนี่ยก็คือคนที่อยู่ใกล้แหล่งน้ำ
แล้วก็ ถ้าคนที่อยู่ใกล้แหล่งน้ำบางทีการขัดเนี่ยอาจใช้แรงงานคนที่บ้าน
อ๋อค่ะ
ว่าใกล้แหล่งน้ำพอไปล้างในน้ำเนี่ยมัน มีเแม่น้ำมีอะไรมันก็อาจจะเกิดการสะดวกแล้วก็ การเทน้ำทิ้งต่างๆอาจจะ เราจะไม่ต้องพะวงเอาไปล้างที่นี่ได้เลยแต่ว่าถ้าจะล้างแบบ ในแม่น้ำถ้ามีตะกร้าแบบนี้ก็สามารถ ใช้ล้างได้รวดเร็วแล้วก็เรื่องของการคัดแยกเมล็ดได้ดีครับที่ว่าตะกร้านี้ก็มีประโยชน์สะดวกใช่
อืม สะดวกกว่า ค่ะ
กรณีคนที่ใกล้แหล่งน้ำนะฮะก็สามารถที่จะใช้ตะกร้าแบบนี้ช่วยได้
ค่ะทีนี้ ค่ะอาจารย์คะนุ้งขออนุญาตกลับมาที่ตัวเครื่องล้างเมล็ดนิดนึงเจ้าตัวเครื่องล้างเมล็ดเนี่ยเวลาที่เราเอาไปติดตั้งเนี่ยพื้นที่ที่เราจะใช้ในการติดตั้งต้องใช้พื้นที่เยอะไหมคะอาจารย์
ไม่เยอะครับไม่เยอะครับประมาณนะครับผม ผมตัวเครื่องจริงๆประมาณ กว้างผมตีให้ประมาณเมตรคูณเมตรในตัวเครื่องนะครับอาจจะมีพื้นที่
ค่ะ ค่ะ
วางวัสดุวางอุปกรณ์นี้ก็ไม่เยอะ ก็
ค่ะ
ประมาณ3 เมตรคูณ3 เมตรนี่ก็ใช้ได้ครับ
ค่ะ
ก็เผื่อวางอุปกรณ์ครับเครื่องตัวเครื่องนิดเดียว มอเตอร์ที่ใช้เป็นไฟ220
อืม
โวลต์ครับไฟทั่วไปไฟบ้านทั่วไป
ค่ะ ค่ะ แล้วตัวนี้จะกินไฟไหมคะ
น้ำที่ใช้ก็เป็นก๊อกน้ำธรรมดาก็
ค่ะ
ใส่ถังให้เต็มก็ใช้ได้ตลอดน้ำเกิดการไหลวนแล้วก็มีตะแกรงกรองเรื่องของเศษกากใยเศษ
อืม
ต่างก็สามารถใช้ได้ตลอดประมาณ3ถึงประมาณ 5-6 ครั้งต่อเที่ยวที่เราจะ
อ๋อ
เปลี่ยนได้ครับ
ค่ะก็คือกระแสน้ำเนี่ยเขาก็จะวนกลับมาให้เราใช้ได้เหมือนเดิมอีกประมาณ4-5รอบถูกต้องไหมคะ
ถูกต้องครับ
อ๋อแล้วค่ะ
เพราะน้ำเป็นอ่างอยู่ในนั้นแล้วก็ตามน้ำก็ไหลวนแบบ แกงกองครับกอง
อ๋อ
น้ำก็ใช้ได้
ค่ะ ค่ะอาจารย์คะตัวเครื่องนี้มีวางออกจำหน่ายเพื่อการพาณิชย์บ้างหรือยังหรือมีเจ้าไหนออกไปเอาออกไปชมโชว์บ้างหรือยังคะตรงนี้
อาจจะในเชิงพาณิชย์ผมยัง ไม่ได้ ผมก็ขอไปคือ ผมไม่มีโอกาส
ค่ะ
ไปทำเป็นจริงจังเรื่องของการ สร้างในเชิงพาณิชย์เราพอดีเนื่องจากว่าเรา เป็นครูส่วนใหญ่เราก็จะเน้นเรื่องการถ่ายทอดดีแล้วก็ให้เด็กมาศึกษาเรียน แต่ก็ มีบางร้านบางเกษตรกรบางท่านก็สนใจเข้ามาแล้วเขาก็ได้ถ่ายทอดความรู้นะครับ
ค่ะ
แต่ เขาเรียกว่าถ่ายทอดเทคโนโลยีมากกว่า
ค่ะ
จะขายในเชิงพาณิชย์ครับ
ค่ะแล้วทีนี้ถ้าเกิดเกษตรกรที่ฟังอยู่บอกว่าอ้าวสนใจบ้างและอยากจะเรียนรู้ตรงนี้เพิ่มเติมหรือแม้กระทั่งอยากจะไปหาอาจารย์ให้อาจารย์ช่วยแนะนำสามารถติดต่อเรียนรู้ได้ที่ไหนคะอาจารย์ตรงนี้
ก็ติดต่อที่ ผมโดยตรงนะครับแล้วก็หรือไม่ก็ถ้าอยากจะมาจริงๆแล้วก็
ค่ะ
อยากจะเห็นตัวเครื่อง ก็ยิน ที่แผนกช่างยนต์วิทยาลัยเทคนิคลำปางครับเขาก็มี
ค่ะ
ความพร้อมที่จะถ่ายทอดเทคนิคให้ครับ
ค่ะแล้วเกษตรกรที่จะเข้าไปเรียนรู้ต้องมีการเตรียมตัวยังไงก่อนไหมคะอาจารย์คะ
ไม่ต้องเตรียมตัวอะไรครับก็คือเรา มีเอกส แล้วก็ มีตัวเครื่องสามารถสาธิตให้เห็นครับแล้วก็เกษตรกรท่านใดถ้าจะนำไปสร้างเราก็พอมีแบบให้ครับเรามีแบบให้
ค่ะ
เราพร้อมที่จะถ่ายทอดเทคโนโลยีครับ
ค่ะแล้วก่อนหน้านี้มีเกษตรกรกลุ่มใดที่เข้าไปเรียนรู้ตรงนี้ด้วยไหมคะอาจารย์มีก่อนหน้านี้บ้างไหมคะ
เกษตรกรส่วนใหญ่ที่เราเอาไปลงพื้นที่ก็อยู่ในเขตอำเภอแจ้ห่มจังหวัดลำปางครับ
ค่ะ
ก็ได้เอาไปใช้แล้วก็ได้ ไป ทดลอง ได้เอาไปใช้จริง ก็มีหลายคน
ค่ะ
ก็มีเกษตรกรบางท่านก็ติดต่อมาทาง โทรศัพท์บ้างทางอะไรแล้วเราก็ไปถ่ายทอดไปบางท่านก็เป็นอะไรเมล็ดมะขามป้อมอะไรนี้ขัดล้างไงเราก็ถ่ายทอดให้ครับเพื่อประยุกต์ใช้
ค่ะ ค่ะ
เราบางทีเราก็ไม่รู้ว่าในพื้นที่ของเกษตรกรนั้นมีวัตถุอะไรเราอันไหนที่มันพอใช้กันได้เราก็ถ่ายทอดให้ไปครับเรามีความยินดีครับ
ค่ะอาจารย์คะสุดท้ายแล้วค่ะอยากจะให้อาจารย์ช่วยฝากถึงเกษตรกรที่สนใจในเรื่องราวของเครื่องล้างเมล็ดรวมไปถึงเกษตรกรที่ชมรายการเกษตรกรออนไลน์ด้วยค่ะ
ครับ ก็ถ้าเกษตรกรหรือว่าผู้ที่สนใจนะครับอยาก สนใจในตัวเครื่องหรือว่ากระบวนการทำงาน ก็ในฐานะที่ผมเป็น นะครับแล้วก็นักศึกษาเป็นผู้ร่วม ลงมือช่วยกันปฏิบัติเราก็มีความพร้อมที่จะถ่ายทอดเทคนิค ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการสาธิตการทำงานและก็เรื่องของการ ส่งถ่ายเรื่องของตัวแบบงานต่างๆเพื่อให้ท่านได้นำไปประยุกต์ใช้ในการพัฒนากระบวนการผลิตของการผลิต วัตถุทางการเกษตรของท่านนะครับเพื่อประยุกต์ใช้ได้เราก็มีความยินดีนะครับก็สนใจก็สามารถติดต่อได้
ค่ะ
ผมโดยตรงนะครับอาจารย์สมศักดิ์ วิชาช่างยนต์วิทยาลัยลำปางครับ
ค่ะอาจารย์คะวันนี้ขอบคุณอาจารย์นะคะที่มาให้ข้อมูลกับทางรายการโอกาสหน้าถ้ามีโอกาสอีกขออนุญาตรบกวนอีกสักทีนะคะอาจารย์ค่ะ
ครับครับมีความยินดี
ค่ะ อาจารย์ขอบคุณมากๆค่ะสวัสดีค่ะ
ครับ สวัสดีครับ
ขอบคุณทางด้านอาจารย์สมศักดิ์นะคะที่มาให้ข้อมูลเพิ่มเติมกับทางรายการนะคะและที่สำคัญสำหรับคุณผู้ชมที่สนใจหรือว่าเกษตรกรท่านใดที่อยากจะลองใช้เครื่องนี้นะคะติดต่ออาจารย์ไปได้เลยนะคะอาจารย์ยินดีให้คำแนะนำทุกท่านเลยค่ะขอบคุณข้อมูลดีๆเช่นนี้ค่ะจากทางด้านกระทรวงเกษตรและสหกรณ์และที่จะพลาดไม่ได้นะคะคุณผู้ชมสามารถติดตามรายการของเราเกษตรกรออนไลน์ผ่านทางด้าน MOAC TV ค่ะเรามีเรื่องราวดีๆอย่างนี้นำมาฝากคุณผู้ชมในทุกๆเช้ากับดิฉันช่อเอื้องดลชนกจันทร์ทรงนะคะวันนี้หมดเวลาแล้วนะคะพบกันใหม่ในวันพรุ่งนี้ขอบคุณในการติดตามสวัสดีค่ะ